สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะคะ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าเวลา สองนาฬิกา คืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาร์เซน่อลพบกับคริสตัลพาเลซเวลา สองนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชลซีเปิดบ้านพบเอเวอร์ตันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ได้แก่วูฟแฮมตันเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชทาวน์ ไบรตันพบกับเวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตันพบกับฟูแล่ม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอร์นมัธพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกา ลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ